เทวดาหน้าโฉดตอนที่หนึ่ง จุดเริ่มต้นตำนานของคิตาโน่ เซอิจิโร่ เป็นเรื่องราวของเด็กชายผู้มีจิตใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตาอย่างกับเทวดาอย่างแท้จริง ซึ่งหาได้ยากในยุคสมัยนี้ เขาเห็นคนแก่กำลังถือสัมภาระหนักๆเดินไป ก็เลยตั้งใจจะวิ่งข้ามถนนเข้าไปช่วยเขาขน แต่เมื่อคนแก่นั้นได้เห็นหน้าตาที่น่ากลัวของเขาแล้ว ก็ได้วิ่งหนีไป เลยคิดว่าเจ้าหมอเนี่ยจะมาขโมยของจะมาแย่งชิงของของเขาแน่ๆ ซึ่งรูปร่างหน้าตาของเขา คือเขามีตาดำที่ค่อนข้างเล็ก ผิวซีดขาวเผือด ไม่มีคิ้ว และยังมีรอยขอบตาดำด้วย ทำให้เขาดูเหมือนพวกที่ติดยา และด้วยความที่ผมของเขาฟูฟ่อง เขาถึงได้ใส่เยลให้ผมของเขาเรียบแป้อยู่เสมอ มันก็เลยทำให้หน้าตาของเขากลายเป็นแบบนี้ แต่เขาก็นึกเสียใจอยู่ว่าทำไมทุกๆอย่างต้องเกิดขึ้นกับเขาแบบนี้ด้วย เพราะว่าเขาตั้งใจจะไปช่วยเหลือคนอื่นแท้ๆ โดยไม่มีจุดประสงค์อื่นแอบแฝง แต่ว่าทุกๆคนน่ะกลับหวาดกลัวในตัวเขา และนี่เป็นวันแรกที่เขาย้ายโรงเรียนมาอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ ซึ่งครูประจำชั้นของพ่อหนุ่มน้อยจิตใจเทวดาคนนี้ กำลังคุยอยู่กับผอ.โรงเรียน เขากำลังคุยกันว่าเด็กที่จะย้ายมาเรียนวันนี้คิตาโน่ เซอิจิโร่หรือว่าพระเอกของเรานี่เอง เป็นนักเรียนที่เป็นแบบอย่าง เป็นคนดีมากๆ แต่ว่าเขาไม่ได้แนบรูปติดมาด้วยในตอนที่เขาส่งประวัติมาให้โรงเรียนแห่งนี้ และก็บังเอิญกับที่คิตาโน่มาถึงห้องของผอ.พอดี และด้วยหน้าตาแบบนี้ทำให้ครูประจำชั้นกับผอ.ต่างตกใจไปตามๆกัน คิดว่าพวกอันธพาลบุกเข้ามาทำร้าย แต่พระเอกของเราก็ได้บอกไปว่าตัวเขาเองคือคิตาโน่ เซอิจิโร่ คนที่จะย้ายโรงเรียนมาเรียนโรงเรียนแห่งนี้ แต่ผอ.ก็ยังไม่เชื่ออีก เพราะว่านักเรียนตัวอย่างจะหน้าตาแบบนี้ได้ยังไงกัน นี่มันอันธพาลชัดๆ แต่ว่าคิตาโน่ก็ได้ยื่นบัตรเช่าหนังให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเนี่ยคือเขาจริงๆนะ มีชื่อเขาแล้วก็รูปเขาติดอยู่ด้วย ผอ.เห็นถึงกับช็อกไปเลย ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนหน้าตาแบบนี้อยู่บนโลกด้วย ครูประจำชั้นก็ได้กล่าวขอโทษแทนผอ.ไปว่าต้องขอโทษด้วยนะ คนสมัยนี้บางทีก็ตัดสินคนจากรูปร่างหน้าตาภายนอก คิตาโน่ก็บอกว่าไม่เป็นไรละผมชินแล้ว ผมแค่ต้องการจะเป็นเพื่อนกับทุกๆคน แต่ว่าทุกๆคนน่ะก็ชอบวิ่งหนีผมไป และครูประจำชั้นกำลังจะปลอบเห็นคิตาโน่เนี่ยกำลังเศร้า แต่ว่าขนาดเศร้านะมันร้องไห้มาอย่างน่ากลัวเลย ก็เลยบอกว่ากูไม่ปลอบดีกว่า ทีนี้เขาก็พาคิตาโน่มาแนะนำตัวกับเพื่อนๆร่วมชั้นทุกคน คือแต่ละคนแม่งแบบไม่มีใครแบบว่ากล้าสบตาเลย ทุกคนต่างคิดในใจแบบตรงกันเป๊ะเลยว่าน่ากลัว และต่างตีความไปต่างๆนานาว่าเขาจะมาครอบครองมายึดห้องเรียนแห่งนี้จะเป็นหัวโจก และแล้วก็ถึงเวลาเข้าเรียน คิตาโน่ตั้งใจจะคุยกับเพื่อนๆ จะได้สร้างเพื่อนใหม่ในวันแรกที่มาเรียนเลย แต่ว่าทุกๆคนไม่มีใครกล้าขยับไม่มีใครกล้าอ้าปากคุยกับเขาเลย และแล้วครูที่ต้องสอนวิชาแรกก็เข้ามาในห้องเรียนแห่งนี้ ปกติแล้วครูคนนี้จะมีบุคลิกภาพที่สดใสร่าเริงทำให้นักเรียนกระตือรือร้น แต่วันเนี้ยเขาได้กลับมาเห็นสถานการณ์แปลกๆ คือทุกคนในห้องอ่ะดูเงียบผิดปกติ และอยู่ๆเขาก็นึกขึ้นได้ว่าเออวันนี้มีเด็กนักเรียนที่ย้ายมาเรียนใหม่ที่นี่นี่นา พอเขาทักขึ้นมาปุ๊บเพื่อนๆทุกคนในห้องนี่ต่างแบบสะดุ้งโหยงตามๆกันเลย แบบเฮ้ย ครูไปทักมันได้ไงวะอยากตายหรือไงเนี่ย และทีนี้ครูกำลังมองหาอ๋อที่นั่งนักเรียนใหม่ที่นั่งนักเรียนที่ย้ายมาใหม่นะอยู่ไหนวะอยู่ริมหน้าต่างใช่ไหม พอเห็นหน้าคิตาโน่เท่านั้นแหละ ช็อกร้องจากเลย และทีนี้ก็พยายามกลบเกลื่อนความตกใจของตัวเองโดยการชื่นชมชื่อคิตาโน่เซอิจิโร่ว่าเป็นชื่อที่เพราะมากแล้วก็เล่นมุกเกี่ยวกับคำพ้องของชื่อคิตาโน่ของเขาแต่ว่าเด็กนักเรียนคนอื่นทุกคนน่ะคือไม่ได้แบบว่าตลกโปกฮาด้วยไง ก็แบบอึ้งไปเลยว่าเฮ้ยเล่นมุกอะไรแบบนี้วะเนี่ยเดี๋ยวก็โดนมันฆ่าหรอก แต่ทั้งที่คนอื่นน่ะไม่มีใครหัวเราะนะกลับมีคนคนหนึ่งหัวเราะเว้ย ก็คือคิตาโน่นั่นเองเจ้าของชื่อ บอกว่าโอ้ อาจารย์เนี่ยเป็นคนตลกจริงๆเลย เล่นมุกอะไรแบบได้ฮามากแต่คือมึงยิ้มแสยะอย่างนี้คือมันไม่ไม่เหมือนมึงแบบตลกไงเหมือนมึงแบบ หัวเราะข่มขู่มากกว่า ไอ้ครูก็ตกใจแบบโอ้ขอโทษ ไม่ได้แบบตั้งใจจะเล่นมุกนี่นะแค่อยากจะให้ทุกคนน่ะสงบจิตสงบใจอย่าฆ่าฉันเลย คิตาโนะก็งงว่าฮะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะแค่หัวเราะแค่นั้นเอง และภาพก็ตัดมาที่กลุ่มหัวโจกที่กำลังแอบนั่งสูบบุหรี่กันอยู่ บุหรี่เป็นสิ่งที่ทำลายสุขภาพนะครับเพื่อนๆเยาวชนทุกคนอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับมันนะ มันก็นั่งประชุมคุยกันว่ามีเด็กปีหนึ่งที่หน้าตาน่ากลัวย้ายเข้ามาเรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ พวกเด็กปีหนึ่งทุกคนน่ะต่างหวาดกลัวเขาพวกลูกน้องก็บอกให้ไอ้หมอเนี่ย ที่เป็นหัวโจกอยู่โรงเรียนแห่งเนี้ย แบบไปสั่งสอนมันหน่อยสิไม่งั้นน่ะเดี๋ยวพวกเด็กปีหนึ่งอ่ะมันจะไม่เกรงขามแล้วนะจะคิดว่าไอ้คิตาโน่เนี่ยเป็นหัวโจกใหญ่ในโรงเรียนเนี่ยแทนพวกเรา ไอ้หัวโจกนี่เหมือนจะเป็นหัวโจกใหญ่นะก็ประกาศกร้าวว่าเอ้ยวันนี้ฉันคุโรดะเซอิคิจิเนี่ยจะไปจัดการไอ้เจ้าเด็กนั่นเอง เสร็จแล้วมันก็เดินทางมาถึงห้องเรียนของคิตาโน่ ก็ประกาศกร้าวแล้วว่าใครคือไอ้เจ้าบ้าที่ย้ายมาเรียนวันนี้ ไอ้พวกเพื่อนๆในห้องก็ซุบซิบกันว่าโอ้โหคิตาโน่แม่งสุดยอดว่ะขนาดแบบว่าไอ้หัวโจกของโรงเรียนเนี่ยยังเดินมาหายังเข้ามาทักทายเลยในวันแรกเลยนะ คือมันไม่ได้มาทักทายมันจะมาหาเรื่องเว้ยทีนี้มันก็ไล่ดูว่าเฮ้ย ใครคือเด็กที่ย้ายมาใหม่แกหรือเปล่าวะมันก็แบบว่าไล่ไปดูมั่วซั่วเลยทีนี้ เพื่อนในห้องมันก็ชี้ว่าคือคนคนนั้นครับ คนที่ยืนข้างหน้าต่างคนนั้นนี่พอไม่เห็นหน้าตาคิตาโน่ปุ๊บแม่งช็อกเลยไอ้เค แม่งน่ากลัวจังวะ แล้วมันก็เนียนไปจับคนอื่นที่อยู่ใกล้ๆคิตาโน่แทนไปว่าเฮ้ยแกใช่ไหมเออต้องเป็นแกแน่ๆเลย <laughs> แต่ว่าไอ้พวกลูกน้องคุโรดะ ลูกน้องไอ้หัวโจกเนี่ยก็พยายามบอกว่าเอ้ยไม่ใช่คนนี้ เป็นอีกคนนึงแต่ว่า ไอ้คุโรดะก็ไม่ฟังเว้ยมันก็ลากไอ้แพะรับบาปเนี่ยซวยแทนเลยเพราะมันไม่กล้าแบบว่าไปหาเรื่องคิตาโน่ไง แล้วมันก็ลากแพะรับบาปไอ้แว่นเนี่ยไปซวยแทนแล้วก็ไปยำอยู่ข้างนอก เพื่อนๆก็โอ้ อาร์ ไอ พี ลาก่อนนะ ซาสกิคุงไอ้แว่นที่โดนลากไปชื่อซาสกิ คิตาโน่ก็โอ้โชคดีจังเลยที่แบบว่าเขาอะเข้าใจผิดเขามาหาเรื่องนักเรียนที่ย้ายมาใหม่อีกคนนึงที่ไม่ใช่ตัวคิตาโน่ เพราะว่ามันเห็นคุโรดะเนี่ยมันก็รู้สึกแบบหวาดกลัวนะคือในใจคิตาโน่มันคิดนะ แต่คนอื่นๆเพื่อนร่วมห้องไม่คิดอย่างนั้นเว้ยคิดว่า คุโรดะเนี่ยแม่งแบบไม่กล้ามองตาคิตาโน่เลยคือขนาดแบบเข้ามาปุ๊บยังไม่กล้ามาเล่นงานเลย และภาพก็ตัดมาจุดที่พวกนี้สูบบุหรี่กันหลังจากที่มันยำไอแว่นเนี่ยเรียบร้อยแล้ว มันก็บอกว่าเห็นแววตาของคิตาโน่ไหมแม่งไม่ธรรมดาเลยนะ แล้วมันก็บอกว่าคิตาโน่เนี่ยต้องแข็งแกร่งมากแน่ๆพวกลูกน้องก็บอกว่าเออเหมือนกันเลย แบบตอนที่มันเห็นใบหน้าของคิตาโน่นะเห็นคิตาโน่ครั้งแรกเนี่ยเหมือนมีแบบกระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านทั่วร่างเลย อีกคนนึงก็บอกใช่เลยผมนี่เหงื่อแตกพักๆเลยเข่าสั่นไม่หยุดเลย ไอ้คุโรดะก็บอกเฮ้ยพวกแกก็สัมผัสได้ใช่ไหมนั่นน่ะเขาเรียกว่าคิ ไอ้พวกนี้ก็ฮะคิเหรอคุโรดะ คือแบบไอ้พลังภายในแบบพลังลมปราณที่อยู่ในตัวอย่างเงี้ยเหมือนในพวกดราก้อนบอลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แม่งแบบไปกันใหญ่แล้ว <laughs> มันก็แบบจินตนาการไปเองว่าถ้าเกิดสมมุติพวกเราอ่ะยังเผลอไปเข้าใกล้กว่ามันอีกก้าวเดียวแล้วก็นะมันคงจะหยิบมีดมาแทงเราแล้ว แล้วก็บอกว่าถ้าลางสังหรณ์มันไม่ผิดพลาดนะ ไอคิตาโน่เนี่ยมันแย่ยิ่งกว่านั้นอีกนะไม่เพียงแต่ว่าเป็นนักเลงอันธพาลชอบใช้ความรุนแรงนะแต่ยังเป็นพวกขี้ยาอีก ไอคุโรดะก็บอกว่ามันอะมองไม่ผิดหรอกดูได้ไม่ยากเลยเห็นถุงใต้ตามันนะขอบตามันดำคล้ำมากเลยแถมผิวมันก็ขาวเผือดแบบนั้นน่ะมันต้องเล่นยาแน่ๆ คุโรดะก็เลยบอกว่าอย่าอย่ายุ่งเกี่ยวกับมันเลยนะ ไม่งั้นน่ะมันจะฉีกมันเป็นชิ้นๆแน่ๆ และแล้วก็ถึงเวลาเลิกเรียน ทุกคนก็นั่งเกร็งเลยไม่มีใครกล้าลุกก่อนเลย ก็เลยเป็นธรรมเนียมแล้วว่าต้องให้คิตาโน่ลุกออกจากห้องไปก่อนและทุกคนน่ะถึงจะลุกตามได้ คือมันทุกอย่างมันมโนกันไปเองไงทั้งไอ้คุโรดะทั้งเพื่อนร่วมห้องเลย จริงๆแล้วคิตาโน่เป็นคนที่จิตใจดีจริงๆนะแต่แค่หน้าตามันน่ากลัวเท่านั้น คิตาโน่ออกจากห้องไปแล้วก็ยืนแอบฟังอยู่มันก็เลยรู้ว่าจริงๆแล้วเพื่อนๆน่ะที่ไม่ยอมลุกอ่ะเป็นเพราะมันจริงๆด้วยทุกคนน่ะต่างหวาดกลัวมัน แต่คิตาโน่ก็แบบไม่ยอมแบบว่าให้พลังด้านลบมาถาโถมทับจิตใจที่สดใสบริสุทธิ์ของเขานะ เขาเห็นอากาศสดชื่นแล้วก็แบบว่าตะโกนบอกกับท้องฟ้าว่าเออ จะแบบสร้างเพื่อนให้ได้เร็วๆนี้นะ ทุกคนน่ะจะต้องเข้าใจมันในไม่ช้าหรอกแล้วก็พร่ำเพ้ออะไรไปเรื่อยคุยกับท้องฟ้าคุยกับนกคุยกับไม้ ไอ้คนอื่นที่มาเห็นก็คิดว่าเออแม่งแบบคงจะเพี้ยนไปแล้วเว้ย สงสัยแม่งแบบว่าคงจะแบบว่าหงุดหงิดเต็มขั้นแล้ว มันก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเออเพื่อเป็นการเริ่มต้น ในการที่จะสร้างเพื่อนให้ได้นะในการที่จะแบบว่าเกิดเหตุการณ์ดีๆแบบนั้นนะ มันจะช่วยทำความสะอาดโรงเรียนสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันก็เก็บขยะเก็บอะไรไปทิ้ง ไอ้ลูกน้องคุโรดะที่มาเห็นคิตาโน่ยืนคุยกับท้องฟ้าอากาศคุยนกคุยไม้เมื่อกี้ก็เลยแบบมาเล่าให้คุโรดะฟัง คุโรดะก็โอ้นั่นต้องเป็นอาการแบบเห็นภาพหลอนแน่ๆเลย ก็เลยบอกว่าไอเนี่ยมันน่าจะแบบว่า แบบเสี้ยนยาหรือแบบว่าหลอนขั้นสุดแล้วล่ะมันอาจจะแบบระเบิดออกมาได้ทุกเวลาเลยอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับมันเลยนะ ไอ้พวกลูกน้องก็เลยบอกว่าแล้วเราจะทำยังไงกันดี คุโรดะก็บอกว่าเออแบบไม่ต้องกังวลไปหรอก ถ้าเกิดแบบมันสติแตกมันแบบว่าสติหลุดจริงๆแล้วก็นะ มันก็จะยิ่งทำให้พวกเราอ่ะจัดการกับมันได้ง่ายขึ้น ทีนี้คิตาโน่ก็เก็บขยะได้ตั้งเยอะแล้วเอาไปทิ้ง แล้วก็ไปเจอซากต้นไม้ที่มันแบบหัก น่าจะโดนแบบลมบ้าหมูหรือพายุอะไรเงี้ย เล็กๆพัดล้มไปลมแรงพัดพัดแบบว่าต้นไม้นี่ล้ม มันก็ตั้งใจแบบว่าจะขนไอ้ท่อนไม้เนี่ยไปทิ้งเลย ทีนี้ก็ดันเหลือบไปเห็นไอ้กระป๋องโค้กที่ไอ้คุโรดะเนี่ยมันโยนทิ้งไป แล้วก็จังหวะพวกนี้ก็กำลังคุยกันอยู่เลยว่า แล้วคิตาโน่มันจะแบบคิดจะไม่แย่งตำแหน่งแบบ หัวโจกของโรงเรียนแบบของพวกมันหรือเปล่าวะ เพราะว่ามันคนที่แบบว่า ดูอันตรายมากเลยอาจจะแบบว่าทำตัวเป็นหัวโจกก็ได้คุโรดะก็เออว่ะ ก็จริงแฮะแต่ยังไงแล้วมันจะไม่แบบไม่ยอมแบบปล่อยตำแหน่งนี้ไปง่ายๆหรอกยังไงแล้วมันก็แบบจะสู้ขาดใจจะสู้แบบให้เต็มที่ ไอ้พวกลูกน้องก็ชื่นชมว่าโหแบบ คุโรดะนี่เป็นคนที่แบบว่าสุดยอดจริงๆเป็นลูกผู้ชายจริงๆเลย พูดไม่ทันขาดคำปุ๊บก็มีขาของมนุษย์ปริศนาโผล่ออกมา นั่นคือคิตาโน่ที่กำลังถือท่อนไม้ เหมือนจะเอามาเป็นอาวุธฆ่าคนเลยและหน้าตามันก็น่ากลัวอยู่แล้วแต่จริงๆมันแค่จะมาเก็บกระป๋องโค้กที่คุโรดะโยนทิ้งไง ไอ้พวกนี้ก็เห็นก็ร้องจากกันเลยอ้าช่วยด้วย ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะไอ้คิตาโน่อะไอ้พวกนี้เห็นก็ร้องจากเลย ไอ้ลูกน้องก็เลยผลักคุโรดะคุโรดะจัดการคิตาโน่เลยไอ้คุโรดะบอกเอ้ยอย่าผลักกูเด้ ไหนมึงพูดว่ามึงจะแบบจะสู้กันแบบไม่ยอมแพ้ไงจะสู้แบบว่า สุดใจไง ถึงเวลาจริงแม่งแบบว่าโคตรขี้ขลาดเลย ทีนี้คิตาโน่ก็เห็นคุโรดะก็โอ้ย นี่มันพวกแบบพวกน่ากลัวที่มาตามหานักเรียนย้ายมาใหม่เมื่อก่อนหน้านี้นี่หว่าตอนที่มันอยู่ในห้องเรียนน่ะน่ากลัวจริงๆเลย มันก็กะแบบจะวิ่งหนีแต่ว่าขามันไม่มีแรงเลยขาสั่นไปหมด ทีนี้มันก็เลยแบบว่า วิ่งสะดุดขาขาขัดกันเองเว้ยแล้วก็เสียหลักหน้าแบบพุ่งไปหาไอ้พวกคุโรดะ คุโรดะก็งงว่าอะไรวะทำไมเกิดแบบนี้ขึ้นได้ไงเนี่ยมันแค่จะสูบบุหรี่เฉยๆเองทำไมแบบถึงตกเป็นเป้าเล่นงานล่ะ แล้วแบบคุยไม่ทันจบหันไปมองเห็นคิตาโน่นี่คือกำลังแบบ ขาสับวิ่งปุ๊บปุ๊บแต่มันไม่วิ่งแล้วนี่มันเสียหลักแล้วมันก็แบบว่าเซพุ่งมา พร้อมกับท่อนไม้ในมือของมัน แล้วก็ร้องเป็นภาษาบ้าอะไรไม่รู้ว่าเรามันตกใจอะเคี้ยขาคือขาคือกะขี้อะไรไม่รู้ ไอ้พวกนี้ก็ยิ่งตกใจเลยแม่งแบบโอ้ยมันจะโดนฆ่าแล้วเว้ยแม่งร้องอะไรก็ไม่รู้แล้วถือท่อนไม้วิ่งมาจะเสียบ แต่ว่าคิตาโน่มันแค่เสียหลักไงมันไม่ได้แบบว่าจะทำร้าย มันบังเอิญเฉยๆแล้วก็แบบสะดุดปุ้มท่อนไม้นี่แทงไปเหนือหัวไอ้คุโรดะเลยแทงเข้ากำแพง แล้วคุโรดะก็ช็อกเลย คิตาโน่ก็เฮ้ย พวกเนี้ยต้องตกใจกันแน่ๆเลย จะทำยังไงดีเนี่ย จะขอโทษยังไงดีให้ไอ้พวกเนี้ยมันแบบไม่โกรธไม่โกรธมัน แต่ ความคิดยังไม่ทันมาลายหายไปเลยไอ้พวกนี้รีบคุกเข่ากันขอโทษเลยว่าให้เปิดชีวิตด้วยอย่าฆ่าพวกเราเลย <laughs> สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้รับแม่งตรงกันข้ามเลย คิตาโน่ก็เอ่ยปากว่าเออจริงๆมันเป็นคนที่จะต้องขอโทษมากกว่า แต่ว่า ไอ้พวกนี้ไม่ฟังเลยด้วยความกลัวด้วยความช็อกก็เลยแบบว่า ก้มหมอบอยู่อย่างนั้นไม่ยอมเงยหน้าขึ้นมาแล้วบอกว่าจะยกแบบตำแหน่งหัวโจกโรงเรียนอ่ะให้คิตาโน่เลยนะแค่ไว้ชีวิตพวกมันก็พอ พวกลูกน้องของคุโรดะก็คอยแบบว่ามาถือกระเป๋ามายืนเคารพต้อนรับคิตาโน่ทุกๆวันเลย แต่ว่าพวกอาจารย์พวกครูเนี่ยก็รู้สึกดีนะว่าจู่ๆไอ้พวกกลุ่มหัวโจกโรงเรียนอ่ะมันก็แบบว่าสลายกลุ่มสลายโตกันเฉยๆเลย แต่กลับกันนั่นมันยิ่งทำให้เพื่อนๆร่วมห้องของคิตาโน่หวาดกลัวคิตาโน่มากขึ้นกว่าเดิมอีก เพราะต่างคนต่างคิดว่าโห แม่งจัดการหัวโจกโรงเรียนภายในวันแรกที่มาเรียนเลยเหรอวะเนี่ยสุดยอดจริงๆน่ากลัวว่ะ ก็จบกันไปแล้วครับกับตอนที่หนึ่งของเทวดาหน้าโฉดที่เป็นจุดเริ่มต้นตำนานอันน่าเกรงขามของคิตาโน่ เซอิจิโร่ทุกๆอย่างนี่เกิดขึ้นจากความเข้าใจผิดและอุบัติเหตุล้วนๆเลยครับวันแรกก็ซัดหัวโจกไปซะ หงอเลยครับยกตำแหน่งหัวโจกให้เลยถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล่าเรื่องมังงะของเราด้วยนะครับจะได้ทำคลิปใหม่ๆตอนใหม่ๆมาเพิ่มให้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ